พระองค์จึงเปรียบเหมือน ไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเราอยู่ จิตเราไปเกาะอกุศลปุ๊บเนี่ยพระเจ้าบอกไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้าเธอละอืม เป็นยังไงไฟลุกไหม้เสื้อผ้ารีบดับไหม รีบดับ ไม่รีบดับก็ยิ่งลุกไหม้นาน แต่นั้นคนเนี่ยมีมิจฉาสังกัปปะนาน มิจฉาวาจานานนั่นน่ะ ไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเขาอยู่ตลอดเวลา หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะของเขา เขามีทุกขเวทนาแต่มองไม่เห็นมองไม่ออก เนี่ยสิ่งนี้พระเจ้าจึงบอกเนี่ยสัตว์เนี่ยจมอยู่กับกองทุกข์ ผัสสาหาร อาหารคือผัสสะเนี่ย จึงพระองค์จึงเปรียบเหมือนแม่วัวที่ ไม่มีหนังหุ้ม นะ จะไปยืนอยู่ที่ ในอากาศ ยืนอยู่ในน้ำยืนพิง ข้างฝาข้างต้นไม้ ก็จะถูกแมลงแทะจิกกินกัดกิน แมลงในอากาศจิกกินนะสัตว์ในน้ำตอดจิกกินแสบปวดแสบปวดร้อนอยู่ตลอด อืม คิดขึ้นมาก็ทุกข์ คิดขึ้นมาก็ทุกข์ แต่ก็ไม่มีอุบายเครื่องออกไปพ้น จากสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริงไม่ละนันทิ ไม่รู้นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น ก็เลยหล่อเลี้ยงอารมณ์เหล่านั้นไว้ เป็นเดือนข้ามเดือนข้ามปี ก็ไม่ทิ้งอกุศล ความที่เรามีการผูกพัน กับอารมณ์ เพราะอำนาจของความเพลิน อำนาจของธรรมราคะธรรมนันทิเนี่ยผู้เจ้าจะเรียกว่า โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำห้าประการ จะเป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนนั้นละไม่ได้ เรามองออกเลยเนี่ยปุถุชน นะ เขาจะไม่ละอกุศลเขาจะไม่มีความเพียรเพื่อจะละอกุศล แต่กลับไปมีความเพียรเพื่อสร้างอกุศล นะ สร้างอกุศลสังกัปปะ นะหรือมิจฉาสังกัปปะนั่นเอง นะ นั้น เมื่ออกุศลสังกัปปะเจริญงอกงาม มิจฉาวาจาก็เจริญงอกงามมิจฉากัมมันตะเจริญงอกงาม มิจฉาอาชีวะ มิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิไล่มาเลย มิจฉามรรคทั้งแปดองค์ก็เจริญ